านสะพาน
สะพานไหนสะพานไหน
สะพานตรงตรงที่โพเล็กที่โพเล็กที่โพเล็กสี่แยกที่โพเล็กอ่ะ
ข้างหลัง
โพเล็กทางมาโรงพยาบาลอ่ะมาทางทางไป
เนี่ยเจอละมันสวนไปแล้วมันสวนมันสวนไปที่ซ่อมรถ
กูชนมา
สวนไปที่ซ่อมรถวิชั่นดำวิชั่นดำ
ชนเนี่ยหน้าหน้าเห็นไหมนะชนอยู่
ชนอยู่ชนอยู่
สวยสวยเนี่ยวิชั่นเนี่ยล้วน
คอยเล่นคอยเล่น
ตกรถตกรถตกรถ
ค่อยเล่นนะค่อยเล่นนะอย่านัว
คอยเล่นไม่ต้องลงเยอะใจเย็น
ใจเย็น
ไปมาคนเดียวไปมาคนเดียวไปมาคนเดียว
ไปหมอกไปหมอกให้หมอกเล่น
ผมเป็นไหม
ตายแล้ว
ผมดูตัวโรงพยาบาลให้อยู่
รถบ้างวะ
โอ้
โหเยอะไฟเยอะไฟเยอะ
ใหญ่มันตามอีโคนะรู้จักกันใช่ไหมมายังมายัง
ถึ
งถึงถึงถึง
ไหวเราไหวเราเยอะกว่าเราเยอะกว่ามา
ไปเลย
เอ้ยบัมเลยเยอะกว่าบัมเลยเยอะกว่า
กลางถนนนะเล่นกลางถนน กลางแยกนะเล่นกลางแยก
รวมกันค่อยๆเล่น
ชนไปก่อนชนไปก่อน
รถกูดับนะรถกูดับนะรถกูดับกลางแยกนะ
ตัวอีโคหล่น
กลางแยกกลางแยก
ลง ตรงเพื่อนที่รถดับ
อีโคหล่นตัวอีโคหล่น
ลงลงอีโค
ลงลงลงกลางแยกลงกลางแยก
ไปเล่นด้วยกันไปเล่นด้วยกัน
ลงตรงเพื่อนลงตรงเพื่อนลงตรงอีโคเพื่อนสั่งให้ลงแล้วลงสิ
ไปลงตรงอีโคไปลงตรงอีโค
ไปลงดิมึงไอ้
อีโคคุยในวอลมึงเหลือเต็มเลย
มึงลงกันดิเดี๋ยวบอยสัตว์ไอ้เหี้ย
ลงดิลงดิ
ไอ้หมีลงให้หมด
โอ้ยโดนยิงนะนี่ชิโดนยิงนี่ชิโดนยิง
ยิงหนูยิงกันหนูยิง
ยิงปืนเขาหน่อยเออสวย
ลงให้หมดลงให้หมดดิชุบชุบเอาศพเพื่อนหน่อยไปเอาศพเพื่อนหน่อยไปเอาศพเพื่อนหน่อยไปตามไปตามศพ
การกูคนหนึ่งการกูคนหนึ่งการกูคนหนึ่งกูชุบเพื่อนกูชุบ
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วนะ
อย่าเล่นตรงนี้เยอะ
เพื่อนเกิดเพื่อนเกิดเอาเพื่อนก่อนมึงเอาเพื่อนก่อน อย่าลืมเยอะอย่า
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว กลับไปไฟกลางกลับไปไฟกลาง
สมานี่ขึ้นมาไอ้หมอมาขึ้นมาขึ้นมา
มิลินมิลินพี่ช่วยอยู่มิลิน
เล่นแยกกลับเล่นด้วยกันกลับเล่นกับเพื่อน
มิลินเอาศพออกให้หน่อยมิลิน
ช้อนไปช้อนช้อนมันจะตายเพื่อนชุบเพื่อนชุบ
มีทีมมึงเล่นกับเพื่อนมึงดูเพื่อนเยอะมึงดูเพื่อนเยอะดูเพื่อนเยอะ
โง่สัตว์
ช่วยช่วยช่วยเป็ดช่วยตัวนี้หน่อย
เดี๋ยวดิ
อะไรอะไรมึง
ช่วยหน่อยผมทองผมทอง
มึงไอ้ขยะ
ตาย
ปะปะอิสมีปะปะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตายตายสองตายสองตายสองมึงเอาไปดิเอาไปหมดตีตายสองเลย
เดี๋ยวชูเองเดี๋ยวชูเอง
เอาไปดิ
ดูล่าหน่อยดูล่าหน่อย
ดิเชนชุบดิเชนชุบเชนชุบหน่อยละไม่มีละไม่มี
ไปเลยไปกูช่วยเอง
ค่อยกูล้ม
ฮัลโหลฮัลโหลดูดิเชนหน่อยดิเชน
สบอกสบอกเพื่อนสบอกสบอกสบอก
ดิเชนชุบอยู่
สุดท้ายใครวินยี่อ่ะกูถามสุดท้ายใครวิน
เล่นกลุ่มเดียวกันเพื่อนเล่นกลุ่มเดียวกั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 น
ศพออกศพออกมาตามมาศพออกมาเอาศพออกมาข้างหลัง
ตกแล้วมันตก
เฮ้ยเอาเอาเอาลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
คนตกลงมาด้วยดิสัตว์
ลงมาด้วยคนตกลงมาด้วยคันนึง
ไปไปไป
ไปว่ามันตายป่ะเอาดิ
ตาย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 
มันโง่มันโง่เหี้ย
อุ้มมันอุ้มมัน
ใจเย็นใจเย็นใจ
เวงเวง
ค่อยเล่นไปค่อยเล่นไปไล่ขั้นเดินต่อ
ขึ้นไปเลยเหรอ
ไปเลยพี่เข้าคาสิโนออกนอกเมือง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกรุ๊ปใหญ่มันกรุ๊ปใหญ่มันนะโฮมโปร
กลุ่มใหญ่มันนะโฮมโป
กูใหญ่มันกูใหญ่มันนะโฮมโปรต้องเล่นละ
มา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 
มามามา
หน้าโฮมโปรหน้าโฮมโปรกูใหญ่มันดัก
มามามา
ผมอยู่ในกลุ่มมันตอนเนี้ยออกมาละ
บัมไม่ได้นะ
มาเลยเพื่อนโดนบัมเพื่อนโดนบัม
มามากลุ่มใหญ่มันหน้าโฮมโปร
เล่นเล่นอยู่เล่นอยู่
มากลับมากลับไม้หมดกลับไม้หมดมาหน้าโฮมโปรหมด
ตันเลยตันเลย
เฮ้ยมาหน้าโฮมโปรมาหน้าโฮมโปรถอยมาหน้าโฮมโปรถอยมาถอยมา
มาหน้าโฮมโปรกรุ๊ปใหญ่
ถอยมาถอยมา
เฮียมึงชนกันเองจนรู้กูจะพังแล้วเนี่ยครึ่งหลอดแล้ว
ระวังเพื่อนระวังชนเพื่อน
โปรให้หมดกลับมาโฮมโปรให้หมด
เฮ้ยมาหน้าโฮมโปรมาหน้าโฮมโปร
ใครโดนบัมอยู่กลางวง
ออกมาให้ได้ออกมาให้ได้
พูดดิมึงพูดดิ
ถอยมาโฮมโปรกูบอกให้ถอยมาคอนบัมอยู่
ใครโดนบัมมาถอยมาดิ
มึงพูดดิ
ใครโดนบัมมึงพูดสิ
บัมถอยมาดิ
ใครบัมมาน่ะ
เออใครโดนบัมพูดหน่อย
ปืน
มึงดูมึงดูมันดิแล้วมันไม่กดมันมันไม่บอกเพื่อนอ่ะมึงดูมันที่ใคร
แล้วไม่พูด
เฮ้ยเจ๊แปนตกเจ๊แปนตกเจ๊แปนตก
มึงมาเอาดิมึงมาเอาแม่งดิมึงมาเอาแม่งดิมึงเอาแม่งดิน้อยน้อยน้อยมึงเอาแม่งดิ
เอาลงฝั่งโฮมโปรนะลงฝั่งโฮมโปรนะ
ปักปักเลยปักได้ปักปักได้ปักปักเลย
โฮมโปรเลนขวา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 มาเลนขวาเลนเลนขวาให้หมดมาเลนขวาให้หมดมาเลนขวาให้หมดลงลงลงเลนขวา
ปัดเกาะด้วยปัดเกาะด้วย
ศพนะเอาศพออกด้วย
ดันขึ้นมามึงฟังกูดันขึ้นไป
มึงวางศพเพื่อนหน่อยวางศพเพื่อนหน่อย
ฟังกู
ไม่ตายแล้วไม่ตายแล้ว
ดันขึ้นมามึงฟังกูดันขึ้นมาแล้วลงเสียงควายแล้วลงตายตายควาย
เล่นหน่อยเล่นอีกเล่นอีกพี่เท
ฟังกูฟังลงเสียงกู
ไปไป
เอามันออกด้วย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 
เอาไม่เลย
ด้วยพี่ดีเอามันออกด้วย
ชุบแล้วพี่
พี่ทีได้ไป
ไปไว้ข้างหลังนี่
โหลโหลโหลน้องนี่น้องนี่ไหวน้องนี่ไหวมาส่งเพื่อน
ฮัลโหลได้เช็ดโชว์ได้เช็ดโชว์ได้เช็ดโชว์
เล่นไปอยู่ตากอ
เอาหน่อยพี่เดียวตรงโกเล่นตรง
ไปยัดไปยัดไป
โกเล่นตรงโกเล่นตรงโกเล่นตรงโก
เล่นไป
ดันขึ้นไปไม่ล่นไม่ล่นนะดันขึ้นไป
ดึงเพื่อนมาพี่ดิชินดึงเพื่อนมาสวยกลับไปกับเพื่อน
โอ้ดันขึ้นมาเอาปืนหน่อยโห
ช่วยเพื่อนนะช่วยเพื่อนนะ
ฮัลโหลบีทีชุบเพื่อนด้วยบีทีชุบเพื่อนด้วย
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยมึงช่วยเพื่อนหน่อยดิเพื่อนมึงสำคัญเปล่าพี่ที
ได้ศพมาแล้วศพมันไปกักด้วย
เอาศพไปกัดเด้ศพไปกัดเด้ศพ
ข้างหลังบ้านโดน
ศพไปกัดเด้
บอกเพื่อนหน่อยปืนยิงตรงปั๊มปืนยิงตรงปั๊ม
อีฟระวัง ดูอีฟหน่อยดูอีฟหน่อย
เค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 
ดูดิชินหน่อยดูดิชินหน่อยดูดิชินหน่อยมาชุบขึ้นมามาชุบขึ้นมามาชุบขึ้นมา
เล่นกลุ่มเดียวกัน
ศพออกตรงนี้มันเอาศพออกดิเอาศพออก
ไหวแล้วน้องไม่ไหวแล้ว
ขึ้นมาหน่อยเล่นมันขึ้นมาหน่อย
เปลี่ยนมีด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 
เดินยัดเดินยัดสบอ
ยัดดิยัดดิ
สบอสบอสปืนสปืน
เหี้ย
อย่าตีครับ
เล่นกลุ่มเดียวกันเพื่อนเล่นกลุ่มเดียวกันเล่นกลุ่มเดียวกัน
เอาไปดิเอาไปดิมาชุบนะชุบนะ
เอาไปดิ
สบอสบอสบอ
เล่นไปเลยมันเล่นมาแล้ว
ไหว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 
ดิชินชุบดิชินชุบดูดิชินหน่อยดูดิชินหน่อย
หนูมันนี่เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันให้เพื่อนตายเห็นป่ะเพื่อนตายข้างหน้าเห็นป่ะ
เฮ้ยมึงปิดตัวชุบได้ดิมันชุบอยู่มึงเห็นปะ
มึงเล่นด้วยกันดิเล่นด้วยกันหน่อยเล่นด้วยกันหน่อยเหี้ย
แล้วเราย้
มึงกลับมาเล่นตรงกลางโนมันนี่
เราย้ำหัวแดงนี่หัวแดงเกิด
แล้วมันจะหนีแล้วเว้ยมันลีข้างหลังนะเห็นปะปืนมาปืนปะ
เปลี่ยนเปลี่ยนมีเลยเปลี่ยนมีเลย
เออไม่ได้กลางไฟ
โหลเปลี่ยนมีเล่นมีเยอะเล่นมีเล่นตัวชุบหน่อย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 เล่นตัวชุบเพื่อนเล่นตัวชุบฟังกูเล่นตัวชุบตัวเล่นตัวชุบเพื่อนเล่นตัวชุบ
เป็นมีด
ตายเยอะมันตายเยอะเล่นตัวชุบเล่นตัวชุบเพื่อน
ช่วยยัดช่วยยัดช่วยยัด
ดิ
ติเก็ตเลย
สวย
จบจบ
มือขอมือขามือขามือขามือ
ไอ้เหี้ย
ใจเย็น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 
อย่าเพิ่งรัวเพื่อนโดนไล่อยู่อย่าเพิ่งรัว
เดี๋ยวล่างให้ยาวเดี๋ยวยื้อให้ยาว
แม่งเลยแถบแม่งเลยแถบแม่งเลย
พี่เจเคนั่งสองนาทีพี่เจเจเคนั่งสองนาที
ทูน่าทูน่า
กูกูอยู่กูอยู่
ทูน่าค่ะทูน่าเล่นไปเลยนะนี่ชินตามหลังทูน่าอยู่
ก็ยังขาด
เฮ้ยกูเออคามือแต่ตำรวจยังไล่กูเต็มนะกูยื้อให้นะใครอุ้มอยู่
มึงฟังกูมึงฟังกูนะทั้งหมดมาบ้านทั้งหมดมาบ้านของฝ่ายตำรวจทีนึงมาบ้านนี้มาบ้านนี้มาบ้าน
อ้วนอ้วนขับรถอ้วนไปบ้านเลยอ้วน
ตอนนี้ตำรวจอยู่กับผมเป็นสิบนะตรงผม
อีฟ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 อยู่คุกพอ
มึงเงียบไปเลยเล่นไปเลย
อีฟอีฟอีฟอยู่คุกพออีฟอยู่คุกพอที่เหลือมาบ้านหมดมาบ้านหมดมาบ้านหมดฟัง
ที่เหลือไปบ้านไป
อุ้ยเมย์นี่ชื่อขอโทษนี่ชื่อขอโทษ
เอ็นสิบคนด้วย
ทูน่ากำลังมาทูน่ากำลังมา
เอ็นสิบคน
สวยแล้วสวยแล้วครบแล้วครบแล้ว
รอเลยทูน่ากำลังเข้ามาเอ้ยอย่าขวางประตูรถอย่าขวางประตูพี่วิทย์อย่ายืนขวางประตูอย่ายืนขวางประตูอย่ายืนขวางประตูผมเพื่อนขับรถมา
เอาดิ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 
ล็อกบ้านล็อกบ้าน
ฮอมาฮอมาฮอมา
ตัวเพื่อนเข้าเปิดตัวเพื่อนเข้าเปิดตัวเพื่อนเข้า
ประตูให้เพื่อนประตูให้เพื่อน
มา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 อยากไปบ้านมัน
ค่อยๆยิงค่อยๆยิง
กูขึ้นไป
ไปเลยไปพี่รอรอเลย
เอาศพตำรวจเข้าไปข้างใน
ศพหาย
เอาไปชั้นสองเลยเอาไปชั้นสองเอาไปชั้นสอง เหตุเอามาเอามาเหตุเอามาเหตุไปเล่นเหตุไปเล่นเหตุไปเล่น
เล่นออกไปเล่นนะ
เขาสั่งคืนศพแล้วพี่บอสเขาสั่งคืนศพแล้ว
ขอปล้นก่อนดิขอปล้นก่อนได้ไหมเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ปล้นตำรวจไม่ปล้นตำรวจ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ตีตำรวจ
ไม่ ไม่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 อ่ะหนูขึ้น
เอาตำรวจไปคืนเดี๋ยวเอาไปคืนให้เอาไปคืนให้พี่
ถามว่าจบไหม story มันจบแล้ว
เอาไปคืนเอาไปคืน
แกยุติครับยุติครับยุติ
แป๊บนึงนะคะ
จบแล้วตำรวจจบแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับตำรวจ
แป๊บนึงครับกำลังเอามาให้ครับใจเย็นนะ
ขอบคุณมากครับ
ตำรวจมาคืนครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับตำรวจขอบคุณครับ
เฮ้ยไล่ไล่เคสดีมากครับเก่งมากครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
โอเคครับ ก็ story จบแล้วห้าสิบใบเล่นกัน โอเคเนาะสูสีดี เป็นไงบ้าง อันนี้ดูเราเหมือนจะนัดกันมาเล่นอยู่แล้ว ได้เคลียร์แผลไหม
เคลียร์แผล
ก็ก็เคลียร์ครับก็ทุกอย่างก็เคลียร์ครับ
เนาะโอเค
ฝั่งเราวันนี้ก็สนุกมากครับ สู้บอลเทนไม่ไหวเลยครับ
โอ้ย
ยอมครับ
ไม่จริงครับไม่จริงครับ
สนุกครับ
สนุกครับเอ่อโนมันนี่ก็อุ้มอุ้มอุ้มเก่งครับอุ้มเก่งบีทีต้องไปฝึกอุ้มนะแต่ว่าอ่าเดี๋ยวก็อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องเรื่องใบทางโนมันนี่ได้แจ้งไหมครับ
ไม่มีแจ้งครับโนมินี่ไม่แจ้งไป
โอเคครับงั้นบอลเทนก็ไม่แจ้งครับ
เล่นใน story ครับ ให้จบใน story ดีกว่า
โอเค อ่าแล้วก็หวังว่าจะไม่มาแหลมกันเนาะจบกันไปแล้วอ่ะ
ได้ครับได้ไว้โอกาสหน้าไว้
โอเคครับ
กระชับมิตรกันใหม่ครับพี่
ได้ครับได้ครับได้
นี่ถือว่าก็ไม่ได้ไม่ได้บัฟกันแรงอะไรมากมายหรอกอันเนี้ย
นั่นแหละอะไรที่บัฟแรงกันไปก็นั่นแหละครับ
น้องศพพี่ได้เสมอ
พวกผมก็ขอขอโทษด้วยครับ
โอเคครับ
เป็น
story พี่มันเป็น story
อ่าอย่างนี้อย่างนี้ผมผมผมตัวแทนบีทีก็นั่นแหละก็ขอโทษด้วยกันครับแล้วถ้าถ้าเกิดน้องไปบัฟหลุดว่าอะไรที่มันไม่ดีอ่ะนั่นแหละ
ได้ครับพี่ได้ให้มันเดือดใน story ดีกว่าพี่แล้วให้มันให้มันจบใน
อ่า ใช่ ใช่
story ดีกว่าครับพี่
อ่า